สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ นิทานของอีชั้นถ้าจะไม่ฮิตติดตลาดเพราะไม่มีน้ำเน่าที่เพาะพันธุ์ยุงลาย เลยไม่มีตุ่มยุงกัดบนตัวชมพู่ทั้งนี้แหละทั้งนั้น ใช่ว่าชมพู่จะเป็นเด็กฉลาดรู้ว่าจะหลงทาง เลยแบกมุ้งไปคลุมตัวกันยุงกัด หรือการไม่มีตุ่มยุงปรากฏชัด บนศพชมพู่จะแปลว่ามีคนลักพาตัวไป และทำความสะอาดศพ ก่อน แล้วทิ้งไว้หลอกตาคนอื่น เพราะ ไม่ว่าชมพู่จะขึ้นไปตายบนเขาอย่างไร เดินไปเองหรือมีใครพาไป คงไม่มีใครแบกมุ้งไปคลุมตัวเด็กกันริ้นไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอมถนอมรักษาไว้ ให้ตายดีๆ โดยไม่มีตุ่ม ยุงริ้นไร การไม่ปรากฏตุ่มยุงบนตัวเด็ก บอกสาเหตุของการขึ้นไปตายบนเขาของเด็ก ไม่ได้เลย เพราะผล ของมัน ไม่ใช่ไม่มีแต่ผลของมันคือบอกไม่ได้ว่ามีหรือไม่มี สองประโยคนี้ต่างกันนะคะ วิเคราะห์แบบวิทยาศาสตร์ดีๆดังนั้น จะเอาเรื่องตุ่มยุง มาบอกว่า มีคนลักพาตัวไปแน่ๆและมันคงนั่ง พัดนั่งวีข้างๆรอจนกว่าน้องจะตายหรือ มันกางมุ้งให้น้อง เลยตายแบบไม่มีตุ่มยุงกัดหรือจะใช้ระบุว่าถ้าเด็กหลงไปเองบนศพมันต้องมีตุ่มยุงสิ ถ้าไม่มีแปลว่าเด็กไม่ได้ขึ้นไปเอง การฟันธงแบบนี้ ภาษานักวิทยาศาสตร์เขาเรียกวิเคราะห์แบบส้นตีนกระทืบดินค่ะเพราะที่นี่น่ะ ไม่มีน้ำเน่าตุ่มยุงจึงสำคัญอะไรความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ระยะทางจากบ้านไปวัดภูผาแอกประมาณสองกิโลนิดๆหากเราสังเกตเส้นทางเป็นหลุมเป็นบ่อมันก็ขับช้าอยู่นา ชัยพลอาจจะเป็นคนขับช้าเป็นคนถนอมรถ ตามเส้นทางอาจจะเจอหลุม เจอบ่อ เจอหมา เจองูเหลือม เจองูเขียว ก็ต้องชะลอให้มันข้ามไปก่อน จะไปเปรียบเทียบกับช่อง สามสิบสี่ ไม่ได้หรอก มันเป็นรถเก๋ง อาจจะขับคล่องตัวกว่าใช้เวลาแค่ เจ็ด นาที และอีกอย่างเป็นรถบริษัทจะขับยังไงก็ได้ ไม่ได้ซ่อมเองนี่ แฮชแท็ก รถซื้อแกงจะแรงได้ไง แฮชแท็ก ไปรับพระไม่ใช่ไปรับกิ๊กจะรีบไปไหน เนาะชัยพล ขอบคุณคลิปไทยรัฐ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ใดๆ คือเพลงประกอบเหมาะมาก เข้ากันเข้ากัน ถัดมานะครับบอกว่ารถโยกหัวแทบแตก ถัดมานะครับบอกว่าถนนแบบนี้ขับช้าไม่แปลกค่ะแอดพี่ ถัดมานะครับบอกว่าสะออนเพลง ถัดมานะครับบอกว่าดูอย่างหนึ่งก็น่าสงสารเนาะ คนคนหนึ่งน่ะเจอสารพัด ถัดมานะครับบอกว่าคนที่ทำความผิด ผีบ้าที่ไหนจะให้ความร่วมมือทุกสิ่งทุกอย่าง เด็กอมมือยังมองว่าไม่ใช่ลุงพลค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าลุงเป็นคนพูดเยอะ เพื่อจะออกจากวัดได้น่ะ แกก็พูดพร่ำไปตามประสาแก เจอใครแกก็โม้ ถามไถ่คนไปทั่ว นิสัยแกเป็นงี้ ถัดมานะครับบอกว่าลุงพลน่ะส่งชามาดี้พีชให้แล้วใช่ไหมคะแอด ถัดมานะครับบอกว่าใดๆคือชังคนแอนอกใส่ชัยพลวันนั้นจริงๆ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เชื่อไอ้ฉันเหอะ ตำรวจ ขนคนมาค้นบ้านชัยพลล่าสุดไม่ได้อะไรไปหรอก ความลับนะหรือ กาก อย่าหวังเลย ว่าจะได้ ทีเด็ดไปน่ะ อย่างดีก็เอาเป้เก่าๆ ไปใบหนึ่ง เอาโทรศัพท์ไป ห้าหก เครื่อง แต่ของสำคัญที่สุดที่ตำรวจมุ่งหวัง จะเจาะความลับของชัยพลและสมพร ยังคงดำมืด ไม่มีทางที่ความลับนี้จะรั่วไหลออกไปว่าชัยพลฝังมันไว้ที่ไหน ไม่มีใครรู้เด็ดขาดว่าสูตรแจ่วบองสถานโลกชัยพลซ่อนไว้ที่ใด สุดยอดมาก ต่อให้เอาก้าน ธูปชุบน้ำกรด มาดีดไข่ ชัยพลก็จะไม่ปริปาก บอกอย่างเด็ดขาดว่าความลับสุดยอดถูกฝังไว้ที่ไหนบนภูเหล็กไฟ พอโพสต์เสร็จปุ๊บพรีปัด สั่งซื้อธูป ให้ตำรวจภาคสี่กำโตโตพร้อมมาดีดไข่ชัยพล วันพรุ่งนี้ฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าอย่างน้อยก็เป็นการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาและการให้ความร่วมมือในการตรวจค้น แต่เป็นการสะใจกองแช่งและสงสัยทางฝั่งกองเชียร์ ในการขอหมายค้นถัดมานะครับบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าน่าอายเนาะเบิร์ดคำซีว่าว่าสั้นอ่ะถัดมานะครับบอกว่า คิดว่าหมูแล้วเขาจะมีแฮชแท็ก แฮชแท็ก จุดจุดจุดตั้มมันร้ายทำแมวอะไรหรอครับถัดมานะครับบอกว่า คงได้แต่ข้อความลุงพลป้าแตนสู้ๆเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนเต็มไปหมดถัดมานะครับบอกว่า สงสารไข่ลุงพล ถัดมานะครับบอกว่าโห กว่าธูปจะหมดกรรมไข่ลุงพลไม่พอดีฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่า แสนหวังเวิร์ด ไข่ลุงพลถัดมานะครับบอกว่า ต้อง save ไข่ลุงพลไหมคะถัดมานะครับบอกว่าสงสารไข่ลุงพลเนาะ ถัดมานะครับบอกว่าวันที่ตำรวจมาค้นบ้านลุงพลเหมือนเขามาถามหากระเป๋าเป้อีกหนึ่งใบเขาเอารูปให้ลุงพลดูลุงพลก็บอกว่ากระเป๋าใบนี้ไม่ใช่ของผมเป็นของแม่น้องชมพู่เขาเอามาให้ใช้ตอนขึ้นเขากระเป๋าอยู่บ้านแม่น้องชมพู่เหมือนตำรวจเขาอยากได้ใบนั้นหรือเปล่าหรือเราคิดไปเอง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับใจหนึ่งก็ต้องการให้คดีถึงชั้นศาลไวๆเพราะอยากให้ศาลท่านชี้ขาดแต่อีกใจ ไม่ดีกว่าขอให้จบที่ชั้นอัยการ ฮ่าฮ่า อรุณสวัสดิ์เมื่อวานข่าวดังข่าวใหญ่ทำให้พวกกองแช่งตีปีกกันระริกระรียกใหญ่ ตำรวจจะส่งสำนวนให้อัยการ ตรวจสำนวนเพื่อจะได้ส่งผู้ต้องหาไปศาล มันน่าตื่นเต้นตรงไหนขนาดตัวทนายกับผู้ต้องหาเขายังเฉยๆเพราะเขารอวันนี้มานานแล้ว รอ วันที่จะไปพบพนักงานอัยการเพราะ ขั้นตอนตรงนี้ไม่ใช่อ่านอ่านแล้ว สั่งฟ้องได้เลยซะเมื่อไหร่ ผู้ต้องหามีสิทธิ์ร้องขอความเป็นธรรมได้ไปอีกระยะหนึ่งนะจ๊ะ แฮชแท็ก ไม่สั่งฟ้องนี่หาขี้แตกเลยนะ เคยบอกว่าตำรวจจะสรุปสำนวนควรสั่งฟ้องส่งอัยการเสียทีมันแปลกตรงไหน ไม่แปลก เพราะ เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งใจทำงานในคดีนี้มาเป็นปีๆ ทนายผู้ต้องหาที่ตำรวจจะสั่งฟ้อง ทางตำรวจต้องแจ้งทนายเขาเสียก่อน แต่เขายังไม่รู้เรื่องเลย ตอนออกหมายจับ ทั้งที่เป็นความลับ แต่ข่าวดันออกก่อนคนถูกจับจะรู้ คดีนี้มีแต่พวกลูกอีช่างเสือกรู้ดีกว่าใครๆ ปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานเถอะ ขนาดมีคนโวว่าหลักฐาน แน่น ยังใช้เวลาเป็นปีกว่าจะสรุปสำนวนได้ แล้วจะให้อัยการทำงานแค่เดือนกว่าๆ ในคดีใหญ่ขนาดนี้ อัยการเขาก็มีมาตรฐานในการทำงานไม่ใช่แค่ทำชุยๆ พอผ่านๆ ต่อให้ส่งสำนวนวันนี้ก็ยังคิดว่าหลุดฝากขัง ฟ้องไม่ทัน ผมเชื่อในมาตรฐานการทำงานของอัยการว่าจะไม่สั่งฟ้องเพียงเพราะเหลือเวลาน้อย และคงไม่คิดที่จะสั่งฟ้องไปก่อนแบบชุยๆขอไปที เป็นกำลังใจให้อัยการและตำรวจครับ ขอบคุณภาพประกอบ แฮชแท็ก สถานบันเทิง ซึ่งภาพประกอบดังกล่าวนะครับ มีข้อความดังนี้ งานสอบสวนที่ควรจะเป็นคือ ตำรวจต้องแสวงหาพยานหลักฐาน ทุกชนิดเพื่อค้นหาความจริง สำหรับพิสูจน์ทั้งความผิด และความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหา แต่ในทางปฏิบัติตำรวจที่ทำหน้าที่สอบสวน ยังมุ่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเอาผิด แก่ผู้ถูกกล่าวหา ในทำนองเค้นหาความจริงมากกว่าการค้นหาความจริง ทำให้คนบริสุทธิ์ตกเป็นผู้ต้องหา และถูกส่งฟ้องต่อศาลมากมาย บ่อยครั้งนำไปสู่การละเมิดสิทธิของประชาชน ทำให้ผู้ถูกกล่าวหา หรือผู้ต้องหาไม่ได้รับความเป็นธรรม ทำให้กระบวนการยุติธรรมกลายเป็นเรื่องไม่เป็นธรรม แฮชแท็ก สถานบันเทิง